สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับเช้าวันนี้ผมอยากจะหนุนใจและแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการรับใช้หลายๆท่านนะครับเวลาที่มีผู้ที่มาทาบทามให้เรารับใช้พระเจ้าพี่น้องครับมีคำตอบอยู่ประมาณ3ประเภทหรือ3ประการต่อไปนี้นะครับที่จะตอบปฏิเสธได้1คือไม่เอา2คือไม่ชอบ3คือไม่เป็นในระยะหลังนี้นะครับก็มีคำปฏิเสธประเภทที่4เกิดขึ้นครับนอกจากไม่เอาไม่ชอบและไม่เป็นคำปฏิเสธประเภทที่4ก็คือว่าพระเจ้าไม่ได้เรียกฉันให้ทำและก็ดูเหมือนว่าคำปฏิเสธหรือการปฏิเสธประเภทที่4นั้นก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับเพราะว่าอ้างพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่ได้เรียกให้ทำพี่น้องครับในชีวิตคริสเตียนของเรานั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแสวงหาการทำให้พระเจ้าพอพระทัยและประการหนึ่งซึ่งทำให้พระเจ้าพอพระทัยก็คือการรับใช้พระเจ้าอย่างถูกต้องถูกวิธีถูกพระทัยของพระเจ้าในการสำรวจความคิดเห็นของคริสเตียนเมื่อเร็วๆนี้นะครับมีคำถามกับผู้นำคริสเตียนว่าอะไรคือการค้นพบอันยิ่งใหญ่ที่เกิดประโยชน์สูงสุดในความเชื่อของคริสเตียนคำตอบของผู้นำคริสเตียนเกือบจะทั้งหมดตอบว่าเทคโนโลยีคำถามนี้เขากำลังถามว่าอะไรที่เกิดประโยชน์สูงสุดอะไรที่สร้างประโยชน์สูงสุดในความเชื่อคริสเตียนเราพูดง่ายๆก็คือว่าการกระทำอะไรหรือการรับใช้พระเจ้าประเภทไหนที่เกิดประโยชน์สูงสุดที่เป็นประโยชน์สูงสุดค้นพบอะไรได้หรือยังครับมีใครค้นพบอะไรได้หรือยังครับผู้นำคริสเตียนส่วนใหญ่นั้นก็หลงทางครับตอบว่าเทคโนโลยีเขาคิดว่าเทคโนโลยีนั้นคือการค้นพบอันยิ่งใหญ่เพื่อสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับแผ่นดินของพระเจ้าพี่น้องครับจริงๆแล้วในความเชื่อของคริสเตียนที่เกิดจากพระวจนะของพระเจ้านั้นเราค้นพบไหมว่าสิ่งที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่เทคโนโลยีหรอกครับแต่เป็นวิธีการเดิมๆที่เราจะรับใช้พระเจ้าอย่างมีประสิทธิภาพรับใช้พระเจ้าอย่างที่พระองค์ปรารถนารับใช้พระเจ้าโดยที่เราสร้างความพึงพอใจรับใช้พระเจ้าโดยที่เรามั่นใจว่าสิ่งนี้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าตลอดกาลตลอดกาลหมายถึงตลอดเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่และตลอดไปเมื่อโลกนี้ยังอยู่คำตอบผมเชื่อได้ว่าพี่น้องคงอยากจะทราบคำตอบนั้นก็คือคำตอบเบสิกที่เรารู้กันอยู่ครับก็คือพระมหาบัญชาหรือการสร้างสาวกนั่นเองพระมหาบัญชาเกี่ยวข้องกับการสร้างสาวกครับพอพูดถึงตรงนี้บางท่านอาจจะคิดว่าพระมหาบัญชาไม่ใช่การประกาศหรือครับใช่ครับพระมหาบัญชานั้นส่วนหนึ่งก็เป็นการประกาศเลี้ยงดูในการประกาศเลี้ยงดูนั้นมีเป้าหมายทำคนให้เป็นสาวกทำคนที่หลงหายไปให้เป็นสาวกครับหลายคนอาจจะเข้าใจว่าทำคนที่หลงหายไปทำคนที่ไม่เป็นคริสเตียนให้เป็นคริสเตียนอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็น part เดียวเท่านั้นเองครับแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการเป็นสาวกนั่นคือครอบคลุมตั้งแต่การรับเชื่อพระเจ้าใหม่ๆการเติบโตฝ่ายวิญญาณการดูแลเขา ให้เขากลายเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณและช่วยเขาให้เขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่มีประสิทธิภาพและในที่สุดเขาจะก้าวสู่สง่าราศีคือการที่เขาได้รับบำเหน็จที่มาจากพระเจ้าหลังจากที่เขาจากโลกนี้ไปพี่น้องครับนั่นคือกระบวนการการเป็นสาวกครับเมื่อเราเป็นคริสเตียนเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเข้าสู่กระบวนการการสร้างที่มาจากพระเจ้ากระบวนการการสร้างที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์กระบวนการการสร้างสาวกครับพี่น้องครับกระบวนการนี้ใช้เวลาทั้งชีวิตหรือใช้เวลาชั่วชีวิตในการที่เราจะบรรลุถึงเป้าหมายนั่นหมายความว่าวันสุดท้ายที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้พี่น้องครับเราก็ยังไม่มีวันที่จะเป็นสาวกที่สมบูรณ์แบบหรือเรายังไม่มีวันที่จะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์จนกระทั่งวันสุดท้ายและลมหายใจสุดท้ายครับนั่นแหละครับคือการที่เราจะถูกรับขึ้นไปอย่างมีสง่าราศีเข้าสู่พระสิริของพระเจ้าเข้าสู่อ้อมพระสวงของพระเจ้าดังนั้นเองทุกวันที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เราดำเนินชีวิตคริสเตียนที่เป็นสาวกครับไม่ควรที่จะมีคริสเตียนคนใดคนหนึ่งที่ปฏิเสธการเป็นสาวกอาจจะมีคริสเตียนหลายคนที่ไม่รู้ว่าเขาเป็นสาวกนั่นคือหน้าที่ของพวกเราครับเมื่อเราได้ยินเสียงของพระเจ้าผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าให้เรารู้ว่าเราทุกคนนั้นต้องเป็นสาวกคริสเตียนทุกคนจะต้องเป็นสาวกดังนั้นเองการเป็นสาวกนั้นก็ดูเหมือนจะแบ่งแยกว่ามีชนชั้นของคริสเตียนหลายหลายคนคิดว่าอย่างนั้นครับแต่จริงๆแล้วไม่มีหรอกครับคำว่าคริสเตียนนั้นคือการเป็นสาวกไม่มีคริสเตียนที่ไม่เป็นสาวกและไม่มีสาวกที่ไม่เป็นคริสเตียนแต่ความจริงเป็นอย่างไรล่ะพี่น้องครับเราต้องยอมรับว่าความจริงก็คือว่าเราไม่ได้สอนไม่ได้เน้นว่าคริสเตียนคือสาวกและสาวกคือคริสเตียนพระเยซูได้เรียกร้องให้ผู้คนติดตามพระเยซูจงตามเรามาเราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคริสเตียนคือผู้ที่ติดตามพระเยซูพี่น้องครับเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะต้องกลับมาถึงคำถามที่ว่าต้องหาคำตอบครับว่าอะไรเป็นสาเหตุของเวลาปฏิเสธแล้วบอกว่าฉันไม่เอาฉันไม่เป็นฉันไม่ชอบและไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้ฉันทำพี่น้องครับประการแรกครับเราต้องมาดูสาเหตุครับว่ามันเป็นยังไงบ้างประการแรกก็คือเราขาดต้นแบบที่สร้างแรงบันดาลใจอันนี้มาจากท่านศาสนาจารย์เอ็ดมันชานะครับท่านเหมือนกับฟันธงจากประสบการณ์ของท่านที่ท่านได้เดินทางไปทั่วโลกในการที่จะสอนคริสตจักรเกี่ยวกับเรื่องของการมีชีวิตแบบสาวกประการแรกครับสาเหตุก็คือขาดต้นแบบที่สร้างแรงบันดาลใจพี่น้องครับหลายครั้งทีเดียวพวกเราดูมนุษย์แทนที่จะดูพระเยซูดูมนุษย์แทนที่จะดูพระเจ้าแล้วก็ผิดหวังในตัวมนุษย์เพราะว่าอะไรครับแน่นอนครับ มนุษย์ก็ย่อมจะสร้างความผิดหวังได้แต่ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ดีเลิศประเสริฐและพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงดังนั้นเองเมื่อเราจะเป็นสาวกเราต้องอ่านพระคัมภีร์เราต้องรู้จักพระเยซูอย่างที่พระองค์ทรงเป็นและต้นแบบสูงสุดของเราคือพระเยซูหลังจากนั้นเราก็มองหาต้นแบบก็คือมนุษย์ที่รักเราแต่อย่าลืมว่าต้นแบบนั้นไม่มีใครสมบูรณ์แบบครับเพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังสูงสำหรับต้นแบบแต่ให้เราคาดหวังสูงกับองค์พระเยซูคริสต์แล้วเลียนแบบสิ่งที่ดีจากต้นแบบของเราแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่ไม่ดีของต้นแบบของเราเช่นเดียวกันพี่น้องครับการดำเนินชีวิตของเราสำคัญนะครับการที่เราจะเป็นต้นแบบให้ใครแน่นอนครับสำคัญกว่าคำพูดมีคนเขียนงี้ครับว่าการดำเนินชีวิตของเราต่างหากที่กำหนดการเป็นสาวกของเราหาใช่คำพูดของเราไม่การดำเนินชีวิตของเราต่างหากที่กำหนดการเป็นสาวกของเราหาใช่คำพูดของเราไม่พี่น้องครับการเป็นสาวกและการจะสร้างสาวกก็เหมือนกับการว่ายน้ำนะครับเหมือนกับการเป็นผู้นำครับเราไม่สามารถเรียนรู้การว่ายน้ำโดยการอ่านหนังสือนะครับเราไม่สามารถเรียนรู้การทำครัวการทำขนมเค้กการที่เราต้องฝึกทักษะชีวิตต่างๆเช่นการตัดผมการทำผมไม่สามารถเรียนรู้ได้จากการอ่านหนังสือหรือ YouTube นะครับเราเรียนรู้โดยการกระทำโดยการฝึกฝนครับแน่นอนครับพี่น้องการเรียนรู้จากหนังสือจากการอ่านจาก YouTube มันก็แค่เป็นแหล่งความรู้ที่อยู่ในสมองแต่มันไม่สามารถไปถึงมือไม่สามารถไปถึงการกระทำได้ดังนั้นเองพี่น้องครับถ้าหากว่าพระเจ้าเรียกเราทุกคนให้เป็นคนที่เป็นสาวกและเป็นคนที่สร้างสาวกแน่นอนครับพระเจ้าย่อมประทานของประทานหรือเครื่องมือเครื่องไม้ในการที่เราจะถูกสร้างและเราจะสร้างคนอื่นได้อย่างสมบูรณ์พี่น้องเชื่ออย่างนี้ไหมครับประการที่2ซึ่งเป็นอุปสรรคในการที่คนเราจะไม่ยอมถูกสร้างและไม่ยอมสร้างคนอื่นก็คือขาดความอดทนพี่น้องครับพระคัมภีร์สอนให้เราอดทนและการอดทนตรงนี้เป็นการอดทนอย่างมีวัตถุประสงค์อย่างมีเป้าหมายเป็นการอดทนอย่างมีแผนการเป็นการอดทนอย่างมีกลยุทธ์ยิ่งทุกวันนี้ในโลกแห่งเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้าที่เราเรียกว่ายุคดิจิทัลนี้พี่น้องครับหลายๆคนเรามีความสุขและก็รู้สึกว่าดีกับชีวิตที่ว่องไวทันใจไม่เสียเวลาเราสามารถทำงานได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันเราสามารถติดต่อคนเป็นหลายร้อยคนในแต่ละวันดูเหมือนชีวิตของเราก็เร่งรีบเราก็ทำให้เกิดความคิดหรือความเชื่อที่ว่าอะไรที่ช้ามันไม่มีประสิทธิภาพพี่น้องครับทำให้เราขาดความอดทนทำให้เด็กสมัยนี้เติบโตขึ้นมาก็ขาดความอดทนทำให้สังคมก็ขาดความอดทนทำอะไรต้องรวดเร็วทำอะไรต้องคิดถึงประสิทธิภาพแต่ว่าพี่น้องครับในอีกแง่หนึ่งนั้นการที่จะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดหลายคนลืมคิดไปครับว่าต้องมีการอดทนต้องมีการรอคอยครับถ้าเราชิงสุกก่อนห่ามเราก็จะไปไม่ได้ถ้าเราเร่งรีบเกินไปมันก็จะเสียการพี่น้องครับการเติบโตหรือการเป็นสาวกนั้นต้องใช้เวลา การเป็นสาวกนั้นต้องใช้ความอดทนใช้ความภาคเพียรพยายามวิริยะอุตสาหะใช้เวลาครับถ้าเราขาดความอดทนการเป็นสาวกแบบแท้จริงตัวจริงหรือที่เราเรียกว่าการเป็นสาวกแบบลงลึกถึงรากถึงโคนมันก็เป็นไปได้ยากแนวโน้มของมนุษย์นั้นอยากจะเห็นผลทันตาเป็นไปได้ยากครับปัญหาของเราไม่ได้อยู่ที่การไม่มีเวลานะครับแต่อยู่ที่การไม่มีความอดทนต่างหากพี่น้องครับถ้าเราอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในคริสตจักรของเรานั้นเราต้องอดทนอดทนอย่างมียุทธศาสตร์อดทนอย่างมีกลยุทธ์แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราเองนั้นจะต้องยึดหลักการไว้ให้แน่นยึดนิมิตยึดเป้าหมายของเราให้แน่นมีวันหนึ่งครับเมื่อถึงเวลาและวาระของพระเจ้าแล้วการเปลี่ยนแปลงก็จะค่อยๆเกิดขึ้นเกิดขึ้นเหมือนกับเมล็ดที่ตกไปในดินครับมันต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งรอให้ทุกอย่างเหมาะสมทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วทุกคนก็จะเข้าสู่ความเปลี่ยนแปลงได้ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะยึดหลักของการเป็นสาวกสิ่งที่ผมอยากจะเตือนสติในเช้าวันนี้ก็คืออย่าชะล่าใจการชะล่าใจนั้นเป็นความโง่เขลาเป็นความประมาทการอดทนอย่างมีกลยุทธ์นั้นไม่ใช่เป็นการชะล่าใจครับการอดทนอย่างมีกลยุทธ์นั้นก็คือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าพี่น้องครับการฝึกอบรมการเป็นสาวกหลายๆครั้งก็อาจจะไม่ได้นำเราไปสู่การเป็นสาวกแบบแท้จริงก็ได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราเองนั้นจะต้องเริ่มต้นตัวเราเองก่อนที่จะอธิษฐานขอให้พระเจ้าปรับมุมมองปรับความคิดปรับแนวคิดปรับ mindset ของเราให้เราอยู่ในแทร็กหรือลู่ที่ถูกต้องที่เราจะเดินวิ่งไปข้างหน้าครับในอนาคตก็คงจะไม่มีคำว่าไม่เอาไม่เป็นไม่ได้เกิดขึ้นครับมีแต่บอกว่าพระเจ้าบอกผมเรียกผมให้ผมสร้างสาวกก่อนที่จะสร้างนั้นเราเองต้องถูกสร้างเสียก่อนเราเองนั้นจะต้องรับการสร้างเสียก่อนดังนั้นเองพี่น้องครับอย่าลืมอ่านพระวจนะพระเจ้าทุกวันใคร่ครวญใช้เวลากับพระเจ้าสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าทุกวันพี่น้องครับนั่นคือแบบอย่างต้นทางรากฐานของการมีชีวิตแบบสาวกครับอาเมนเมื่อถึงตรงนั้นนะครับเราก็จะไม่มีคำว่าไม่เอาไม่ได้ไม่เป็นขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านอาเมน